มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เรียกว่าเป็นคู่รักที่หวานเอามากๆสำหรับปอยตรีชฎานักแสดงชื่อดังที่เพิ่งเข้าพิธีหมั้นกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจภูเก็ต อย่างโอ๊คภควาหงหยก โดยทางเพจบ้านอาจ้อได้โพสต์ภาพหวานๆของทั้งคู่เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พร้อมกับข้อความว่า มั่นแล้วนะ ด้วยแหวนสุดรักของอาม่า ขอต้อนรับน้องปอยเป็นลูกสาวบ้านอาจ้ออย่างเป็นทางการนะคะ ขอให้รักกันทุกวันให้เหมือนวันนี้ และแก่ไปด้วยกันอย่างมีความสุขนะลูกนะ ซึ่งก็ได้มีแฟนๆ เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย มีเพจดังเผยภาพปอยตรีชฎาขณะลองสวมเครื่องประดับที่ใช้ในชุดแต่งงานตามพิธีของจังหวัดภูเก็ต พร้อมกับแคปชั่นไว้ว่า คุณโจ๊กพุทธพงษ์เพียรเจริญ เจ้าของเครื่องประดับโบราณ อันประเมินมูลค่ามิได้กล่าวว่า ปอยตรีชฎาและแฟนหนุ่มโอ๊คบรรลุได้มาลองเครื่องทองเครื่องเพชรโบราณ เพื่อนำไปเป็นเครื่องประดับชุดบาบาในงานแต่งงานของทั้งคู่ #ยินดีด้วยนะคะ งามมาก ทางด้านอั๋นภูวนาถได้เปิดเผยผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวมีข้อความว่า ขอโพสต์คนแรก เตรียมตัดชุดหุ่นฟิต ดึงหน้ากันด่วนเลยจ้า ยินดีด้วยอย่างเป็นทางการกับปอยตรีชฎา โอ๊คกับงานแต่งงานที่กำลังจะเกิดขึ้น 1 มีนาคมนี้นะครับ วันนี้วันเกิด เพราะฉะนั้นพี่อั๋นจะทำอะไรก็ได้ ห้ามโกรธ ก็มันน่าตื่นเต้นและยินดีจะตายไป อีกหนึ่งก้าวใหม่ก้าวใหญ่ของปอย ที่ก้าวข้ามผ่านข้อจำกัด ที่โลกโยนใส่ชีวิตเธอมานับไม่ถ้วนแล้ว พี่อั๋นพี่จ๋าภูมิใจกับความเติบโตในทุกมิติของปอยตลอดมานะครับ #สนิทจริงโพสต์ได้ Finally is official สำหรับโอ๊คภควาเป็นนักธุรกิจทายาทบ้านอาจ้อ บ้านอาจ้อเป็นพิพิธภัณฑ์สีขาวสไตล์ชิโนโคโลเนียล อายุ 84 ปี บ้านอาจ้อมีที่มาเรื่องราวที่น่าสนใจ มีสไตล์การออกแบบที่ถือว่ามีความโดดเด่นในยุคนั้น ซึ่งบ้านอาจ้อก่อสร้างตั้งแต่ปีค.ศ. 1936 เป็นบ้านของหลวงอนุภาษภูเก็ตการ หรือจิ้นหงวนหงหยก คหบดีเหมืองแร่ดีบุก และต้นตระกูลหงหยก ตระกูลของโอ๊ค ซึ่งตระกูลดังกล่าวนั้นเป็นหนึ่งในตระกูลดังของภูเก็ตเลยก็ว่าได้ อีกทั้งยังมีมูลนิธิที่ทำเพื่อเด็กด้วย ร้านบ้านอาจ้อเป็นร้านอาหารเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ในอาคารหลังเก่า เป็นบ้านพักแรมของครอบครัวในช่วงเวลาที่มาดูแลกิจการสวนมะพร้าว ยางพารา และเหมืองแร่ดีบุกที่จังหวัดพังงา ปัจจุบันยังคงเปิดใช้งานได้ตามปกติ โดยมีทั้งโซนที่เป็นที่พัก พิพิธภัณฑ์ และร้านอาหาร ให้บริการแก่นักท่องเที่ยว อาหารเน้นสไตล์อาหารพื้นเมืองของภูเก็ต โดยใช้วัตถุดิบจากชุมชน ประวัติของโอ๊คภควา โอ๊คมีชื่อจริงว่าภควาหงหยก ภูมิลำเนาเกิดและเติบโตที่ภูเก็ต จบการศึกษาในระดับมัธยมจากโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย เขาเป็นหนุ่มนักธุรกิจทายาทบ้านอาจ้อ ซึ่งเขากับปอยตรีชฎาก็คบหาดูใจกันมามากกว่า1 ปีแล้ว ทางเพจบ้านอาจ้อยังมีการโพสต์ภาพของโอ๊คและปอยอยู่บ่อยครั้ง ในเชิงต้อนรับเข้าบ้านอย่างอบอุ่น พร้อมกับข้อความที่ยืนยันความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่า พระพิฆเนศบ้านอาจ้อไม่ธรรมดาเรื่องขอพรความรัก กี่คู่แล้วที่สุขสมปรารถนา โอ๊คภควาหงหยก ทายาทบ้านอาจ้อ คนตระกูลดังแห่งเมืองภูเก็ต สืบทอดสายเลือดหลวงอนุภาพภูเก็ตการ ตันจิ้นหงวน คหบดีเหมืองแร่ดีบุก ปัจจุบันประกอบธุรกิจ2กิจการ และมีตำแหน่งกรรมการบริษัทประกอบด้วย บริษัทฉลองทะเลเผาจำกัด ประกอบธุรกิจการบริการด้านอาหารในภัตตาคาร ร้านอาหาร บริษัทเทียนเหยินกรุ๊ปจำกัด ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับกิจการซักอบรีดเสื้อผ้า นอกจากนี้ยังถือหุ้นในบริษัท PK Modern Food จำกัด ประกอบธุรกิจจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หวานเอามากๆ อีกทั้งบ้านอาจ้อก็ต้อนรับปอยตรีชฎาเป็นอย่างดี ทางเราก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ